ความไม่นิ่งของน้อง เขาไม่สามารถพูดโต้ตอบกับคนรอบข้างได้ คุณหมอก็แนะนำมาว่ามีผู้ปกครองท่านอื่นอ่ะบอกว่าสถาบัน Mental Kids อยู่ตรงนี้ แม่ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่ได้มาฝึกเลย ก่อนเรียนนะคะ ก่อนเรียนที่ที่น้องเป็นได้ชัดเจนคือความไม่นิ่งของน้อง และน้องสนใจอะไรเนี่ยคือแบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันค่ะ สนใจอะไรก็แป๊บเดียว คือของเล่นเนี่ยหยิบจับแป๊บเดียวแล้วก็มุ่งไปอย่างอื่น ไม่ไม่ได้สนใจอะไรที่ที่ชัดเจน ที่หลักๆเลยที่แม่เห็นก็คือเขาไม่สามารถพูดโต้ตอบกับคนรอบข้างได้ คือพูดได้แค่เป็นคำๆเหมือนน้องยังยังมีคำพูดในในคลังสมองเขาเนี่ยยังไม่เยอะเออหลังจากที่น้องได้มาฝึกที่นี่แล้วนะคะ แม่ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่ได้มาฝึกเลย คอร์สแรกเลยที่ทำให้น้องเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เห็นได้หลักๆเลยคือเขามีความนิ่งมากขึ้น การพูดเนี่ยดีขึ้นเยอะมาก มีคำพูดที่เยอะกว่าเดิม เยอะมาก โต้ตอบได้ ถึงถึงจะยังไม่ได้แบบคล่องมากก็ แต่ก็พูดได้เยอะกว่าเดิมเยอะมากๆเลย อันนี้แม่ประทับใจมาก พัฒนาการเขาดีขึ้นอย่างชัดเจนมากเลยแม่แม่รู้สึกประทับใจมากค่ะ คือความนิ่งเนี่ยให้เต็มร้อยเลยว่าเขาเขาดีขึ้นคือ คือเขามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งของกับของเล่นเนี่ยได้มากขึ้น แล้วก็สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่แม่ได้ไปก็คือทุกครั้งที่ที่น้องมาฝึกคุณครูแต่ก็จะมาสรุปว่าวันนี้คุณครูสอนอะไรกับน้องไปบ้างตรงตรงนี้แม่ยอมรับเลยว่าที่นี่เจ๋งมาก คือมันทำให้แม่ได้ประสบการณ์จากตรงนี้ด้วย คือแม่สามารถเอาสิ่งที่คุณครูฝึกในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะไปฝึกต่อกับน้องได้ ไปเล่นกับน้อง ไปพูดคุยกับน้องได้ มันก็เป็นการกระตุ้นพัฒนาการได้ได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าแม่มีโอกาสได้เจอผู้ปกครองท่านอื่นเหมือนเหมือนในแต่ละครั้งที่แม่พาน้องมาฝึกหรือว่าไปโรงพยาบาลนะนะคะ ยินดีเลยอยากจะแนะนำสถาบันเนี่ยให้ให้ผู้ปกครองท่านอื่นได้ได้ทราบว่าจริงๆโซนโซนตรงเนี้ยโซนพระรามสองอะไรบริเวณแถวบ้านเราเนี่ยค่ะ จะไม่ค่อยมีสถาบันการฝึกพัฒนาการแบบนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบยากมากสำหรับผู้ปกครองที่แบบเขายังเข้าไม่ถึงอะค่ะ ถ้าลูกมีพัฒนาการหรือมีอาการบ่งบอกแล้วเรายังไม่แน่ใจ ว่าลูกเราจะเป็นไปในทิศทางไหน แม่ก็แนะนำว่าพามาที่สถาบัน Mental Kids นะคะ เพื่อที่จะมาให้คุณครูเนี่ยช่วยประเมิน ก็ก็แนะนำเนี่ยอันดับแรกเลยผู้ปกครองท่านอื่น ถ้าถ้าบอกว่าเฮ้ยมีคุณหมอแนะนำแล้วหรือมีเราเราสังเกตลูกเราแล้วว่ามันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเลยค่ะสิ่งแรกเราต้องคนเป็นแม่ต้องเปิดใจก่อน เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่แม่ผิดเองแม่แบบไม่ไม่เปิดใจ เพราะแม่ก็กลัวว่าเอ๊ะลูกเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมจะต้องขนาดนั้นคือยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งไม่กล้าพามาจนจนกระทั่งไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอก็แนะนำมาว่ามีผู้ปกครองท่านอื่นอ่ะบอกว่าสถาบัน Mental Kids อยู่ตรงนี้ แม่ก็เลยเราก็ก็แนะนำนะคะ แนะนำผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ อย่าอย่าอันดับแรกอย่ากลัว <laughs> ต้องไม่กลัวค่ะ